ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยพาเพลินค่ะ
แม่เอาก๋วยเตี๋ยวไปก่อน เอาเส้นเล็กเลย จ้ะ ยาวเลย เสียนอน
ข้างล่างง่วงปะลูก นี่ไง ปั๊บปรี ปั๊บปรี ส่วนเรื่องมันดีฟที่จองตั๋วไว้นะครับ ก็คงคุยกับป้าแจ๋วว่าจะให้น้องนาริตะไปนะครับ เพราะว่านาริตะไปเที่ยวนะครับ ก็วันที่ 26 27 28 26 มีกี่วันเดือนนี้ 29 เหรอ 27 28 29 เนาะ ที่ไปใช่ไหม
เดี๋ยวจะไม่
พูดว่าไหนวะ สิ้นเดือนอะ สิ้นเดือนมันดีฟน่ะ
27 28 29
ใช่ ก็ว่าจะเอาน้องนาริตะไปเที่ยวมันดีฟ มันรีบมันใจ เสี่ยวน้องนาริตะไปเที่ยวมันดีฟนำนะครับ น่าจะได้ไปกับลูกสาวสองคน เพราะบัตรซื้อไว้สองใบนะครับผม นี่ไงสติกเกอร์อะไรเนี่ย สติกเกอร์อะไรนี่ อันนี้สติกเกอร์อะไรคะ ลูกค้าปะนะครับ ทำไมเขาตัดคำว่าฟินแลนด์ออกนะครับ อันนี้ไม่รู้นะครับ ต้องไปถามนะครับ ต้องไปถามเจ้าตัวเพื่อนเองว่าเพื่อนตัดคำว่าฟินแลนด์ออกทำไม ตัดตรงไหนยังไม่รู้ จริงเหรอ ตัดอยู่เหรอ อันนี้ไม่รู้นะ ทริปพ่อลูกนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็ นาริตะไปเห็นมันดีฟก็ดีแล้วล่ะ ดีก็ทิม ดีก็ทิมตัว ดีกว่าทิมตัว ดีกว่าทิมตัว พานุนานิตะไปเที่ยวมังดีฟ มังดีฟ ดีฟ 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 มังดีฟ ดีฟ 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 กลับมาจากมันดีฟ สิพาโตเกียวไปเที่ยวเวียดนามด้วยนี่ ไกลๆ เดือนหน้าพอดีมันบ่หนาว
เดี๋ยว
ฮะ ที่บอกเวียดนามนะ จะพาแอลไปเที่ยวเวียดนามนะ เตรียมตัวนะ ไปเลี้ยงเบบีนะ โอ้ พาสปอร์ตพันมีด่วนเยอะ
จริงเหรอ อะไร อยากนอนเหรอ
ไปมาไม่เป็นไร เอ๋นะ เอ๋นะ
สวัสดีครับ ครับ ครับ เอาอยู่ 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 เอาอยู่ครับ เอาผมอยู่ครับ
ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ